ข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับจังหวัดศรีสะเกษที่อยากจะมานำเสนอทางกกตของเรา ว่ากกตของเราเนี่ยทำร้องอะไรแล้วไม่เห็นมีคำตอบใดๆจากกกตวันนี้พรรคพลวัตของเราจะขอให้กกตพิจารณานับคะแนนใหม่ในเขตเลือกตั้งที่สามของจังหวัดศรีสะเกษและรวมถึงการรีเช็คผลของการเลือกตั้งทั้งหมดให้กับพวกเราให้กับทางพรรคพลวัตของเราและรวมถึงให้กับพี่น้องประชาชนคนไทยทุกท่านที่จำเป็นครับต้องได้รับความโปร่งใสตรงนี้เราเห็นถึงความไม่โปร่งใสที่เกิดขึ้นมันเป็นใช้ไม่ได้คือองค์กรอิสระอย่างกกตนี้จำเป็นครับต้องทำหน้าที่ของท่านตามแมนเดตตามภาระและวาระของท่านให้อย่างโปร่งใสจริงๆกับการนับคะแนนครั้งนี้เราเห็นชัดเจนว่ามันไม่มีอ่ะความโปร่งใสยังขาดความโปร่งใสไปอยู่นะครับดังนั้นเนี่ยเราก็เลยอยากจะมาเรียกร้องนะครับให้ให้ทางกกตดำเนินการด้านนี้และเรื่องหนึ่งที่สำคัญนะครับของพรรคพลวัตของเราเองเนี่ย ตั้งแต่ผลการเลือกตั้งออกมาหลังจากที่ห้าโมงเย็นหกโมงเย็นของวันที่แปดกุมภาพันธ์ ไม่มีรายชื่อของพรรคพลวัตในบัญชีรายชื่อ ในเว็บไซต์ของกกตใดๆทั้งสิ้นไม่เกิดไม่ขึ้นเลยบอกว่าไม่มีอันนี้คือหลักฐาน เว็บไซต์ตอนนี้ถ้าทุกท่านเข้าไปดูเนี่ย ก็เห็นชัดเจนครับ ว่าอันนี้ชื่อของผู้สมัครสสบัญชีรายชื่อของพรรคพลวัตไม่ได้ reflect อยู่ในเว็บไซต์ของทางกกต ตั้งแต่วันแรกจนถึงวันสุดท้าย เพราะฉะนั้นเราก็ไม่แน่ใจพรรคพลวัตเราไม่แน่ใจว่ากกตทำไมถึงสร้างระบบอย่างนี้ขึ้นมามีพรรคเดียวที่มีปัญหาเรื่องสสบัญชีรายชื่อเพราะฉะนั้นเนี่ยคะแนนมันไม่ออกมาก็อยากจะเรียกร้องครับว่าจริงๆแล้วฟอร์มห้าทับแปดของกกตเนี่ยสามารถเปิดเผยได้ทันทีทำไมถึงทำไม่ได้ มันยากเย็นขนาดนั้นหรือความโปร่งใสอยู่ตรงไหนผมก็อยากให้พี่น้องประชาชนทุกท่านนะครับทำเป็นหูเป็นตาให้กับทางพวกเราด้วยอันนี้เป็นการที่เรามีส่วนร่วมทางด้านการเมืองของเราทุกคนนะครับ
อย่างที่ศรีสะเกษค่ะ ข้อ พิพาทข้อกฎหมายคะแนนอะไรบ้าง
ครับศรีสะเกษนะครับเขตสามศรีสะเกษเนี่ยเป็นบัตรเขย่งคือพอรวมกันแล้วในบัญชีรายชื่อ บัญชีรายชื่อเนี่ยพอออกมาแล้วเนี่ย คะแนนรวมทั้งหมดเนี่ยจริงๆแล้วมันขาดไป ห้าพัน คะแนน ห้าพัน คะแนนทั้งหมดนะครับกับผู้มีสิทธิ์ใช้ผู้มีสิทธิ์ไปเลือกตั้งผู้ไปใช้คะแนนเสียงของท่านเนี่ยมันแล้วก็คะแนนรวมจริงอ่ะขาดไป ห้าพัน แต่ที่น่ากลัวที่สุดคือของพรรคพลวัตเราเองเบอร์เจ็ด มีการเขียนคำว่า เจ็ดพันสามร้อยสามสิบห้า แต่คำว่าไอ้ตัวเจ็ดตัวแรกหลักพันเนี่ยโดนลบออกไปผมไม่แน่ใจว่าเป็นทาง human error หรือการผิดพลาดของบุคคลที่ไปเขียนหรือการขานชื่อหรือไม่มันอาจจะเป็นไปได้แต่ว่าอันนี้ใดๆก็ตามเนี่ยทางกกตก็จำเป็นจะต้องออกมาชี้แจงชัดเจนดังนั้นเนี่ยในเมื่อคุณมีบัตรเขย่ง ห้าพัน คะแนนแล้วเนี่ยคุณต้องนับใหม่ คือกฎหมายมีอยู่แล้วอ่ะถ้าสมมติว่าคุณมีความไม่โปร่งใสไม่ส่อถึงไม่สุจริตคุณจำเป็นต้องนับใหม่ได้ทันทีทำไมถึงไม่ทำผมไปอยู่กับพี่น้องที่ชลบุรีเขตหนึ่ง ผมก็เห็นครับการเรียกร้องเรามีประจักษ์พยานชัดเจน ว่ามีการทุจริตกันเกิดขึ้นหีบก็มีการเปิด ไอ้ไอ้ไอ้ table slip นั่นต่างๆนานาผมก็มีอยู่กับตัว รายชื่อก่อนแต่ หมายความว่าอย่างมันหมายถึงการสื่อในการเจตจำนงในการที่จะจะทำการทุจริตหรือไม่ แล้วก็พี่น้องประชาชนพอเวลาเข้าไปเลือกแล้วไปบอกแล้วบอกให้ให้ให้มีการนับคะแนนใหม่ก็ไม่ดำเนินการใดๆทั้งสิ้นท่านรองเลขาธิการกกตก็ไปอยู่ในพื้นที่ผมก็ไปพร้อมๆกับท่านไปก่อนกับท่าน แต่ท่านไม่สามารถให้คำตอบกับพี่น้องประชาชนได้เลย การที่ตัวเองเป็นที่เป็นองค์กรอิสระแต่ทำตัวไม่อิสระทำตัวไม่โปร่งใสจะทำให้พี่น้องประชาชนมั่นใจได้อย่างไรว่าการทำงานของท่านทำตามหน้าที่และการสุจริตจริงๆอันนี้เป็นสิ่งที่พรรคพลวัตและตัวผมเองเนี่ยไม่ว่าจะเป็นในนามของพี่พลเรือนคนหนึ่ง ที่ทำหน้าที่เรื่องเกี่ยวกับ active citizen เราก็ต้องเรียกร้องนะครับทุกคนพี่น้องประชาชนทุกคนในประเทศไทยต้องออกมาทำหน้าที่เป็น active citizen ตามให้ได้เรื่องอย่างนี้มันคงไม่ไม่ไม่สมควรจะเกิดขึ้น เงินสะพัดก่อนหน้านั้นทั้งๆที่มีหลักฐานต่างๆมากมายก็ไม่มีการดำเนินการทั้งสิ้น และตอนหลังหลังจากที่ผลเลือกตั้งออกมาแล้วยังมีการเขย่งยังมีการเขย่ายังมีการกระโดดกันเกิดขึ้นมันไม่สมควรที่จะเกิดขึ้นเลยดังนั้นเนี่ยวันนี้พรรคพลวัตอย่างน้อยก็จะขอให้กกตเนี่ยช่วยพิจารณาดำเนินการในเรื่องเกี่ยวกับการนำใบบันทึกคะแนนออกมาชี้แจงต่อพี่น้องประชาชนทั่วประเทศว่าใบใบบันทึกคะแนนเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างออกมาแชร์ให้กับพวกเราทราบ
ตอนนี้มีการเรียกร้องให้นับใหม่เนี่ยในหลายพื้นที่มากจนกระทั่งเกิดปรากฏการณ์แฮชแท็กนับใหม่ทั่วประเทศในมุมของพี่นนท์เนี่ยคิดว่าถ้าเกิดว่ามีการนับใหม่เนี่ยมันจะทำให้สิ้นกระแสความในการจัดการเลือกตั้งของกกตไหมครับ
คือมันเป็นการที่คุณจะต้องทางกกตครับจำเป็นจะต้องออกมาแสดงตนออกมาให้ได้เพราะว่าตอนนี้เราเห็นครับคะแนนมันต่างกันมากคะแนนต่างเยอะจริงหลายๆหลายๆเขตนะฮะเพราะว่าจำนวนคนที่มาใช้สิทธิ์กับคะแนนที่ออกมาเนี่ยมันต่างกันคือสมมุติว่าเราทำมีข้อสอบเต็มร้อยเนี่ยเพื่อนเราได้ร้อยห้าสิบ มันเกิดอะไรขึ้นคุณเอาคะแนนที่ไหนมานับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมยังเชื่อมั่นครับว่าถ้ากกตเห็นข้อผิดพลาดของตัวเองความไม่สุจริตในการทำหน้าที่ในพื้นที่นับกันได้ยังไงอย่างนั้นผมว่าก็สมควรแล้วครับที่จะมีการนับใหม่ ครับ
มองไหมคะว่าอยากจะให้มีการเลือกตั้งใหม่
การเลือกตั้งใหม่จริงๆเนี่ยหลายๆคนบอกเนาะเลือกตั้งใหม่ งบประมาณ หกพัน เจ็ดพัน ล้านสามารถทำได้แต่ผมผมก็มองว่าก่อนอื่นก่อนที่จะไปถึงการการเลือกตั้งใหม่เนี่ยคือการนับผลคะแนนครั้งนี้หากเป็นโมฆะ แล้วการเลือกตั้งนี้เป็นโมฆะแล้วจำเป็นครับจะต้องมีการเลือกตั้งใหม่ด้วยซ้ำไปเพียงแต่ว่า มันจะมีขั้นตอนในการทำงานกกตก็ต้องมาแสดงตัวว่าไอ้สิ่งที่เขาทำงานเนี่ยมันไม่สุจริตอย่างไรมันมีข้อผิดพลาดอย่างไรบ้างแก้ไขอย่างไรบ้างพอแก้ไขไปให้หมดก่อนแก้ไขไม่ได้แล้วต้องทำเป็นโมฆะถ้าโมฆะแล้วก็ต้องมีการเลือกตั้งใหม่
มองว่าเรื่องนี้กกตควรจะรับผิดชอบยังไงบ้าง
ก็ในฐานะองค์กรกลางทำหน้าที่เต็มๆเขาเรียกว่ามี mandate mandate ในการทำงานกกตคือเป็นโครงเป็นองค์กรกลางอิสระที่จะไม่ขึ้นตรงต่อใครแล้วต้องทำหน้าที่โปร่งใสในการเลือกในการนับคะแนนการเลือกตั้งด้วยนี่คือหนึ่งในการทำงานของเขาแต่ว่าในเมื่อคะแนนเนี่ยมันออกมาขัดตากรรมการกกตก็ต้องมาออกมาชี้แจงว่าเหตุใดทำไมท่านถึงไม่สามารถทำหน้าที่ตามที่ท่านสมควรจะทำอันนี้เป็นสิ่งที่เราจะต้องให้กกตทำหน้าที่นะครับ
มองถึงขั้นว่าต้องให้ลาออก
ก็ถ้าตามข้อบังคับต่างๆ ตามการจริยธรรมในการทำงานเขาก็ควรสมควรที่จะลาออกนะครับ ถ้าสมมุติว่าทำผิดจริง เพราะฉะนั้นตอนนี้หน้าที่ของท่านคือการออกมาแสดงตนให้ได้ว่ามีความผิดพลาด การผิดพลาดนั้นไม่ใช่หมายความว่าท่านจะต้องออกไปทันที ท่านต้องมาแก้ไขข้อผิดพลาด หากท่านไม่สามารถแก้ไขข้อผิดพลาด หรือท่านไม่มีเหตุผลใดๆที่จะมาชี้แจงให้กับพี่น้องประชาชนรับทราบ ท่านจำเป็นต้องลาออก
อืม
นะครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณครับ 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 เรายืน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 
เออไลน์กูเด้ง